สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้ครูยืนอยู่ที่หน้ากระดานดำนะคะ กระดานดำนี้ยาว สามร้อยสี่สิบ เซนติเมตร แสดงว่ากระดานดำนี้ยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตรคะ คิดได้จาก หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร สอง เมตร เท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร สาม เมตร เท่ากับ สามร้อย เซนติเมตร ดังนั้นกระดานดำนี้ยาว สามร้อยสี่สิบ เซนติเมตร หรือ สาม เมตร สี่สิบ เซนติเมตร นั่นเองค่ะ ถ้าครูนำกระดานดำสองแผ่นนี้ที่มีขนาดเท่ากันมาวางต่อกัน นักเรียนคิดว่าจะมีความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ แล้วเราจะมีวิธีคิดอย่างไรดีนะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวก ผลลบเกี่ยวกับความยาวหรือความสูงกันนะคะ เรามาดูขั้นตอนการหาคำตอบโดยการตั้งบวกกันนะคะ เริ่มจากเขียนจำนวนในหน่วยเดียวกันให้ตรงกัน สาม เมตร สี่สิบ เซนติเมตร บวกกับ สาม เมตร สี่สิบ เซนติเมตร บวกจำนวนในหน่วยเซนติเมตร สี่สิบ บวก สี่สิบ ได้ แปดสิบ บวกจำนวนในหน่วยเมตร สาม บวก สาม ได้ หก ดังนั้นเมื่อนำกระดานดำมาวางต่อกัน จะมีความยาว หก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร นั่นเองค่ะ คราวนี้นักเรียนลองทำโจทย์ข้อนี้ดูนะคะ ยี่สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร รวมกับ สิบสอง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ได้เท่าไหร่คะ เรามาดูขั้นตอนการหาคำตอบโดยการตั้งบวกกันนะคะ เริ่มจากเขียนจำนวนให้ตรงกับหน่วยเมตรและเซนติเมตร ยี่สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร บวกกับ สิบสอง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร บวกจำนวนในหน่วยเซนติเมตร ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกจำนวนในหน่วยเมตร ยี่สิบสอง บวก สิบสอง ได้ สามสิบสี่ คำตอบคือ สามสิบสี่ เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร นักเรียนคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร กี่เซนติเมตรคะ เนื่องจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร จึงเท่ากับ หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร เมื่อนำ หนึ่ง เมตรนี้มาบวกกับ สามสิบสี่ ได้ สามสิบห้า เมตร ดังนั้น สามสิบสี่ เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร จึงเท่ากับ สามสิบห้า เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร นั่นเองค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องการบวกความยาวกันไปแล้ว คราวนี้มาเรียนรู้เรื่องการลบกันนะคะ ห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร กับ สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ต่างกันเท่าไหร่
เราลองมาดูแผนภาพเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นกันก่อนนะคะ ตอนนี้ครูมีแถบสีฟ้า ยาว ห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร ถ้าครูจะวาดแถบสีแดงที่มีความยาว สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร แสดงว่าครูควรวาดแถบสีแดง สั้นกว่าหรือยาวกว่าแถบสีฟ้าคะ เก่งมากค่ะ ครูต้องวาดแถบสีแดงที่มีความสั้นกว่าแถบสีฟ้านั่นเองนะคะ จำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวตั้งคือ ห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร เพราะ ห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร ยาวกว่า สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร นั่นเองนะคะ แล้วจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร
เราจะมาดูขั้นตอนการหาคำตอบกันนะคะ เริ่มจากเขียนความยาวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งอยู่บรรทัดบน คือ ห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร โดยเขียนตัวเลขให้ตรงกับหน่วยเมตรและเซนติเมตร ลบด้วย สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตร เก้าสิบ ลบเจ็ดสิบ ได้ ยี่สิบ ลบจำนวนในหน่วยเมตร ห้า ลบสาม ได้สอง ดังนั้นคำตอบคือ สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาทดสอบความเข้าใจกันอีกสักข้อนะคะ แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร กับ สิบ เมตรสิบเจ็ด เซนติเมตร ต่างกันเท่าไหร่ แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร คือ แปด เมตรสี่สิบห้า เซนติเมตร แปด เมตรสี่สิบห้า เซนติเมตร กับ สิบ เมตรสิบเจ็ด เซนติเมตร ความยาวใดมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ สิบ เมตรสิบเจ็ด เซนติเมตร มากกว่า หาคำตอบได้โดย เขียนความยาวที่มากกว่าอยู่ด้านบน คือ สิบ เมตรสิบเจ็ด เซนติเมตร ลบด้วย แปด เมตรสี่สิบห้า เซนติเมตร ลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตร ตัวตั้งคือ สิบเจ็ด น้อยกว่า สี่สิบห้า ไม่สามารถลบได้ จึงต้องกระจาย สิบ เมตร มา หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ในหน่วยเมตรจึงเหลือ เก้า เมตร และในหน่วยเซนติเมตรจึงเป็น หนึ่งร้อย บวก สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ดังนั้น สิบ เมตรสิบเจ็ด เซนติเมตร จึงเท่ากับ เก้า เมตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลบจำนวนในหน่วยเมตร เก้า ลบ แปด เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบคือ หนึ่ง เมตรเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร นั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวก ผลลบเกี่ยวกับความยาวหรือความสูงกันไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นำความยาวในหน่วยเดียวกันมาบวกกันหรือลบกันเท่านั้นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ จะได้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ